อันนี้ไฟผ่าหมาก
ขบวน 25 ครับ อีสานมรรคากรุงเทพหนองคาย เข้า ชานชาลา 3 สถานีบางซื่อ วันนี้ก็เป็นวันที่ 31 ตุลาคม 2565 วันสุดท้ายนะครับ สิ้นเดือน พรุ่งนี้หวยออก ก็ขอให้ถูกหวยกันทุกคน ถูกรางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ก็ว่ากันไป ขบวนนี้เข้ามาแล้วครับ 20:20 น. โอ้โห หมายคันแรกเลยครับ 5201
โปรดทราบที่สถานีกลาง
QC QSY อุลตร้าแมนนะครับ 5201 ทำขบวนกรุงเทพ
บางซื่อ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่3 เป็นขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมรรคาที่25
หนองคาย อีสานมรรคาขบวนที่ 25
ขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมรรคาที่25ปลายทางสถานีหนองคายเที่ยวกำหนดเวลา 20:23 น.เดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ขบวนรถใต้ดินเรียบร้อยครับ
รถจอดแล้วเงียบดี
Attention please, the train at platform 3. The special express train number 25. The special express train number 25 service to Nong Khai.
แล้วก็ จอดแป๊บเดียวนะครับ วันนี้บริเวณชานชาลา นั้นเดิมที
Attention please for the train at platform 3.
บริเวณม้านั่งนะครับ
Thank you.
ม้านั่งจุดนี้จะมีต้นไม้นะครับ ต้นไม้กระถางต้นไม้ มาประดับอยู่ หลังจากเกิดเหตุมีคนทำร้ายกันจนเสียชีวิต ก็ไม่มีต้นไม้เอาออกแล้วเพราะว่ามันบังทุกอย่างครับ แล้วก็กลางคืนก็ไม่มีใครมานอนแล้ว แม้กระทั่งจุดนี้ครับตรงม้านั่งบริเวณนี้ปกติจะมีเจ้าที่ฮะเจ้าถิ่น มานั่งมานอนแล้ววางของใช้ส่วนตัวหมดเลย วันนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน ไล่ที่กันไปหมดแล้ว หลังจากเกิดเหตุ มีคนถูกทำร้าย ก็น่าจะเจ้าที่แย่งถิ่นแย่งที่กันนะเจ้าถิ่น
ขณะเดินทางขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมรรคาที่25ปลายทางสถานีหนองคายออก
เตรียมตัวออกแล้วนะครับสำหรับขบวน 25
ทางบางซื่อนะครับ เดี๋ยวจอดรับส่งสถานี บางเขนหลักสี่ดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
นี่คือคัน
ขอขอบคุณในการบริการการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ
แรก ของรุ่น 5201 แล้ว ตอนนี้ อีก 15 คันก็ตามหลังมา
Attention please, the special express train number 25 service หนองคาย
แล้วนะครับ เดิมทีเรามี 20นะที่เพิ่งจะส่ง มอบให้เรามา 20 คัน
Depart time station is บางเขน
ตอนนี้ 15 คันก็ จอดอยู่ที่แหลมฉบังแล้ว
The state Railway of Thailand.
เป็น 35 คัน เหลืออีก 15 คันปลายปีหน้ามาแน่นอน ต้นปีหน้าไม่ใช่ปลายปีสิโถ ประมาณไม่น่าเกินกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ 15 คันสุดท้ายก็จะมาถึง สัญญาณไฟจากด้านหลังครับ ทั้งสีเขียวทั้งไฟฉาย ส่งสัญญาณว่าพร้อมแล้ว นี่เราถ่ายลากยาวนะครับไม่มีตัด ชมกันยาวๆ เนี่ยตัวรถก็สูงใหญ่ ดูสง่าราศีนี่คือรถที่ซื้อมานะครับ ท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดว่านี่คือรถบริจาคคนละคนคนละคัน
รถดังกล่าวมีบริการตู้เสบียงร่วมไปกับขบวนรถโปรดจัดเตรียมอาหารและเครื่องดื่มไว้รับประทานระหว่างการเดินทางด้วยครับ
เสียงประกาศว่ารถคันนี้ไม่มีตู้เสบียงนะครับ
โปรดทราบครับผู้โดยสารที่จะโดยสารเดินทางกับขบวนรถเร็วรถด่วนรถด่วนพิเศษทุกสายทุกขบวน
ขบวน 25 กรุงเทพ
ขบวนรถดังกล่าวมีบริการตู้เสบียงร่วมไปกับขบวนรถโปรดจัดเตรียมอาหารและเครื่องดื่มไว้รับประทานระหว่างการเดินทางด้วยครับ
หนองคายก็ออกเดินทาง จากชานชาลา 3บางซื่อ มุ่งหน้าไปหนองคาย ถึงโนนก็ประมาณ 6-7 โมงเช้านะครับ ถึงอุดรก็ประมาณตี 5กว่าๆตี 5:40และนี่ก็เป็นรถนอนปรับอากาศ ทั้งขบวนนะฮะ ทั้งชุดเลยหรูหราที่สุดแล้ว ก็ผ่านพ้นไปขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่าน Take Photo ถ่ายไปเรื่อย สวัสดีครับ รายงานจากบางซื่อ ขบวน 13 ด่วนพิเศษที่ 13 5220 คันสุดท้าย ขบวน 13 นะครับและแบตผมก็หมดแล้วขอก็ตัดจบเพียงเท่านี้แหละ กับ
โปรดทราบสถานีชุมทางบางซื่อที่สถานีชุมทางบางซื่อ
5220 ครับ ขบวนที่ 13 วันนี้ก็สวัสดีครับ
รถจอดเทียบชาน